เดี๋ยวแป๊บนึง ผักสลัดที่เราเก็บมานะคะ ก็มา ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ล้างหลายๆรอบเลยนะคะ แล้วก็สลัดให้สะเด็ดน้ำเนาะ ใส่ตะแกรงหรือว่ากระจาดไว้ก็ได้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำ ผักแคลนะคะ ก็จะมีจิมเก็บปนมาด้วยนะคะ ก็เด็ดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบนะ ก้านก็คือทิ้งเลย คือก้านมันจะแข็งเนาะ ปู่ย่าตายายจะกินไม่ได้ค่ะ แล้วก็เด็ดออก อันนี้ก็รูดใบแบบนี้นะคะ เด็ดออกเลย ก้านมันจะแข็งนะคะ เด็ดออกได้เลย ก้านแบบนี้เอาออก ส่วนมากผักจิมก็จะมีเศษใบไม้นะคะ ปนมาเพราะว่าใบไม้มันร่วงลงมาเนาะ เป็นใบเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต้น อะไรอะ ต้นดอก ดอกอะไรนะ ดอกหางนกยูงอะ ใบมันเล็กๆ มันจะร่วงลงมาค่ะ ก็ต้องล้างนิดนึง แต่ว่าสารเคมีไม่มีนะ มีแต่ใบไม้ เดี๋ยว เอาใบมา เอาไม่ใช่ เช็ดน้ำนิดนึงนะคะ น้ำกระเด็น นี่ อ่า อันนี้ก็รอให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะใส่กล่อง โอ้ย หกร่วง ของบ้านเราเอง เขย่านิดนึงให้มันสะเด็ดน้ำ โอเค ทีนี้เราจะเก็บใส่กล่องนะคะ คือแช่เย็นเนี่ยจะทำให้ผักกรอบแล้วก็อร่อยขึ้นอีกนะ เตรียมกล่อง จิมจะใช้กล่องแบบนี้นะคะ กล่องพลาสติก กล่องอะไรก็ได้ที่มีฝาปิดค่ะ แล้วก็เอาทิชชู่นะคะ แผ่นใหญ่รอง แบบนี้ เพื่อซับน้ำเนาะ แล้วก็ให้มันสดนาน แล้วก็เอาผักนะคะใส่ลงไป แล้วก็แช่ตู้เย็น เวลาจะกินเนาะ เราก็แค่หยิบมาใส่จาน แล้วก็ใส่ผักต่างๆ ราดน้ำสลัดก็คือกินได้เลย ง่ายมาก เป็นการเตรียมไว้ล่วงหน้านะคะ ถ้าบ้านใครมีเครื่องสลัดน้ำเนาะ ก็สามารถใช้นั้นได้นะ อันนี้ไม่มีเนาะ ใช้มือเนี่ยสลัดสลัดสลัด ก็ใส่กล่อง ประมาณนี้ แล้วก็จะปิดฝานะคะ นำไปแช่ตู้เย็น ไม่ต้องใส่แน่นมากนะ พอประมาณ นี่ แบบนี้ แค่นี้เองค่ะ ใส่ตู้เย็นได้ อันนี้เหลือเนาะ เดี๋ยวหากล่องอื่นมาใส่อีก กล่องก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ใส่ไป ระหว่างที่จิมเตรียมผักนะคะ จิมก็จะต้มไข่ด้วยนะ ทำสลัดไข่ต้ม โอเค ก็จะปิดฝากล่อง โอเค แช่ตู้เย็นไว้ได้ โอเค น้ำเดือด ขอต้มไข่ก่อนนะ ถ่ายด้วยไหม อันนี้เป็นไข่นะคะ ไข่ไก่ก็ล้างน้ำก่อน ไข่ไก่บ้านเราเองนะคะ อันนี้ก็ปลอดสารพิษเหมือนกัน ใส่ลงไปในหม้อต้มค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ จิมจะปิดไฟก่อน แล้วก็ใส่ไข่หย่อนใส่ลงไปทีละฟองแบบนี้ค่ะ ไม่ให้มันแตก อืม โอเค พอใส่ไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาแล้วก็เปิดไฟเหมือนเดิม จับเวลาที่ ห้าถึงหก นาทีนะคะ ถ้า ห้า นาทีก็จะเป็นยางมะตูมเยิ้มๆหน่อยนะคะ หก นาทีกำลังดีเลยค่ะ หม้อไฟฟ้า ขอนาฬิกาจับโทจับเวลาหน่อย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลืมนะคะ ต้องจับเวลาก่อนนาฬิกาอยู่ไหนอะหาไม่เจอ สต็อปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรามาทำสลัดกันนะคะ อันนี้ผักที่จิมเก็บเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือผักที่อยู่ในตู้เย็นค่ะ เนี่ย อันนี้คือเย็นเนาะ มันจะกรอบนิดนึง จิมก็จะหั่น แล้วก็ใส่จานเลย ผักในตู้เย็นนี้คือล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ใบมันใหญ่นะคะ จิมก็จะหั่นนิดนึงโอเค แล้วก็จะใส่อันนี้ด้วย อันที่เราเก็บมาสดๆนะคะ อันนี้ แล้วก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ใบเล็กนะคะ ก็คือใส่ได้เลย สำหรับหนึ่งจานเนาะ ก็กะเอานะคะ ประมาณนี้ ผักแคลด้วย ผสมผสมกัน ให้มีแบบว่าหลายๆ texture เนาะ ผักหลายชนิด โอเค นี่เดี๋ยวไปแช่เย็นไว้ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศมันลูกใหญ่เนาะ จิมก็จะหั่นผ่าเฉียงๆนิดนึงค่ะ แบบนี้ใส่ลงไป อันนี้ซื้อมานะคะ มะเขือเทศสวยลูกสวย เชอรี่ แต่ว่าตรงก้านมันจะแข็งนิดนึง ตรงขั้วมันก็จะหั่นเฉียงนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเรียงๆ ให้ดูมีสีสัน แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ ผลไม้ก็จะเป็นตามฤดูกาลเนาะ แอปเปิลจิมจะใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ไม่ได้แช่น้ำเกลืออะไรเลยนะคะ คือจะกินเลยค่ะ หั่นๆใส่จานกินเลย นี่ ประมาณนี้ โอเค จิมอยากได้มันเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวขอไปเก็บมันเบอรี่ที่ต้นมาใส่นิดนึงนะคะ <laughs> จะได้สวยๆเนาะ โอเค แล้วก็ไข่ต้มใกล้ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวรอไข่ต้มสุกก่อน นี่ไข่ต้มครบเวลาแล้วนะคะ จิมก็จะปิดไฟ แล้วก็ตักแช่น้ำเย็นเลยค่ะ ตั้งใจทำไข่ยางมะตูมนะคะ จิมจับเวลาที่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ หก นาทีแหละอะ กว่าเราจะใส่เสร็จกว่าเราจะเอามาแช่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เผื่อๆไปนี่ค่ะ ต้ม สิบสอง ฟองนะคะ ก็จะต้มประมาณเลยที่บ้านค่ะ สิบสอง ฟอง ถ้าเหลือก็เก็บไว้กินมื้อถัดไป ถ้าไม่พอก็ ครบๆกันค่ะ อยู่กันหลายคนนะคะ คนละสองฟอง เดี๋ยวเราแช่เย็นไว้ก่อน ระหว่างนี้เราไปเก็บมันเบอรี่กันค่ะ <coughs> เดี๋ยวพาไปเก็บมันเบอรี่นะคะ อันนี้เชอร์รี่ยังไม่สุกนะคะ เอาไว้ก่อน ถ้าสุกก็เอาไปกินกับสลัดได้อยู่นะ อ้าว หมาเห่า โอ้ ผ่าน อันนี้เขียวเสวยนะ ทั้งต้นค่ะ มีอยู่สี่ลูก ห้าลูก ตอนออกดอกดกมาก ตอนนี้ร่วงหมดนะคะ เหลืออยู่สี่ห้าลูกค่ะ เดี๋ยวรอแก่จะพามาชิมนะ นี่ ตัวนี้จะเป็นมันเบอรี่นะคะ มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้นนะคะ มีต้นนี้ที่สุกต้นเดียวนะ ต้นอื่นยังไม่สุกเลยค่ะ มองหาลูกมันก็ โอ้ย ส่วนมากจะสุกจากข้างล่างนะคะ ข้างล่างแดงๆเนี่ยค่ะ กินได้ นี่เตรียมถังน้ำมาเองเลยนะคะ นี่ค่ะ สีแดงจะออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าสีม่วงสีดำเนี่ยคือหวานอร่อย ถ้าใครชอบหวานนะคะ รอให้มันเป็นสีม่วงดำนะคะ ม่วงเข้มจะหวานมาก ถ้าชอบติดเปรี้ยวก็ประมาณนี้กำลังดี ถ้ากินกับสลัดนะคะ ก็สีแดงๆได้ค่ะ อร่อย ให้มันแบบว่าออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะ อยู่ไกล อุ๊ย เหลือร่วง เมื่อวานนี้ก็เก็บไปทำน้ำปั่นกับจิรันนะคะ เก็บทุกวัน ได้วันละถ้วยนะคะ เดี๋ยวมันสุกนี้ก็คือเก็บแทบไม่ทันละเนี่ย เยอะอยู่นะ โอ้โห ไกล รุ่นนี้นั่งยองๆก็แทบไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> แต่ดีที่ว่าต้นมันเตี้ยเนาะ มันเก็บง่าย ถ้าต้นสูงก็จะเก็บยากค่ะ อุ้ยตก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 ร่วงหมดเลย อ่ะ โอเค ได้แค่พอโรยหน้าเนาะ สีตรงนี้ลูกใหญ่เดี๋ยว อุ้ยตกตก ข้างบนไม่ค่อยมีนะคะ ยังไม่ค่อยนั่น ต้องมุดมาหาแบบนี้ <laughs> โอ้ นี่ได้อยู่ โอเค พอได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวไปทำสลัดกันต่อค่ะ มันเบอรี่ก็เอามาล้างน้ำสักสองสามรอบนะคะ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะเอามาโรยข้างบนนิดนึงนะคะ ใส่สลัด โอเค แล้วก็ไข่ต้มนะคะ นี่ หามีดแล้วก็ช้อน นี่ไข่ก็จะประมาณนี้นะคะ ออกยางมะตูมนิดนึง จิมจะผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนตักเอาเลยเพื่อความง่ายนะคะ ขี้เกียจปลอก ขี้เกียจปอกเปลือก ก็วางด้านข้าง ไม่ต้องสวยมากนะคะ เอาแบบกินได้อร่อยได้ประโยชน์ พอแล้วเนาะลูกหนึ่งอ่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะปึ๊บเพิ่มความอร่อยนะคะ ด้วยแฮม ไม่ใช่แฮม เบคอนกรอบนะคะ อันนี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะ จะเป็นถุง แล้วก็โรยหน้านิดนึง พอ พอให้มีอะไรก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บกินนะคะ <laughs> แล้วก็น้ำสลัดเดี๋ยวหาน้ำสลัดก่อน อ๋อ เจอละ น้ำสลัดนะคะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียส ซีเรียสเรื่อง อ่า เขาเรียกว่าอะไร น้ำหนักหรือว่าพวกไขมันต่างๆนะคะ ก็แนะนำเป็นเนี่ยค่ะ น้ำสลัดงาญี่ปุ่นค่ะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ สำหรับคนที่เริ่มต้นกินสลัดเนาะ ใส่น้ำสลัดงาญี่ปุ่นคืออร่อยมาก หรือถ้าใครที่แบบห่วงสุขภาพมากๆนะคะ แนะนำเป็นพวก apple cider หรือว่าเป็นน้ำส้มบัลซามิกก็ได้นะคะ ได้หมดเลย เอาที่ชอบอะ แล้วก็กินเนาะ ใส่โรยๆลงไป ใส่นิดหน่อยค่ะ พอมันทั่วๆค่ะ แค่นี้พอ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ ประมาณนี้ แค่นี้ค่ะ ก็ได้สลัดเพื่อสุขภาพง่ายๆแล้วค่ะ ทุกอย่างนะคะ มาจากบ้านเราเองค่ะ พวกผัก พวกไข่ พวกผลไม้ก็ซื้อตามฤดูกาลบ้าง แต่ส่วนมากผักก็ ก็จะเป็นของบ้านเราเนาะ แล้วก็ไข่ของบ้านเราเองค่ะ ได้แล้ว ต้องให้กินด้วยไหม ให้กินด้วยเหรอ ได้เลย เดี๋ยวหาช้อนก่อน ตรงนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ ก็กินได้เลย จิ้มจิ้มกินแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างแบบนี้ อืม อืม ง่าย อร่อย คือมันเบอรี่เนี่ยมันจะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆเวลากินกับสลัดเนี่ยมันทำให้ไม่เลี่ยนนะคะ อร่อยเข้ากันดี แทนพวกสตรอเบอรี่เนาะ เราไม่ต้องซื้อสตรอเบอรี่ค่ะ เราก็ใส่เป็นมันเบอรี่บ้านเราเองได้ <laughs> ลูกหม่อนเองได้ ประหยัดเดียว <coughs> วิตามินซีเยอะนะคะ อืม กินได้หมดจานเลยนะจิมกินอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อค่ำเบาๆนะคะสำหรับที่บ้าน ใครชอบสลัดลองสูตรนี้เลยค่ะ